นี่ครับ วันนี้ผมสายชนอยู่ ที่บ้านคลองน้อยครับผมบ้านคลองน้อย สุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีครับผม ก็มาเมื่อวานตอนเย็นครับ มาเมื่อวานตอนเย็น ก็มาดู สวนแตงโมที่กบโลกับที่คลองน้อยครับผม ก็แข็ๆครับ ถุงเอาครับผมเหนือเดียวกับความว่านความร้อยเมื่อกับผม ไม่ต่างกับถุงเอาครับผมแค่คลองน้อยเพราะไม่ห่างกันระยะก็ต้องสามโลครับผม ถุงเอาที่มีเสียงครับผม นี่ครับผมนี่ครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าจะช่วยขึ้นมากันเลยครับ มันดื่มเอาดอกพูเลยดื่มช่วยเลยดื่มเตะแน่ สวยงามเลยครับ ดื่มเป็นแถวเป็นแนวแล้ว ก็อาทิตย์แล้วก็เราได้ลงคลิปไปนะอาทิตย์แล้วลงคลิปไป ตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงก็เยอะครับผมความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ไปไปความเปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนไปมาครับผม อาทิตย์ต่ออาทิตย์ครับผม เพราะว่าดีผมลงมาทุกอาทิตย์นะ ความเปลี่ยนแปลงเยอะครับผมความเปลี่ยนแปลงมา ของอาชีพคนปลูกแตงโม บ้านคลองน้อยครับ ช่วยครับนี่ครับถอนก็เรา ไม่ได้ติดตาครับนี่ติดตาได้แล้ว ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ